สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ พบกับผมครับ สุดทางรักริมฝั่งโขงครับวันนี้ มา ชมการทำงานของหนุ่มตุรกีครับ สั่งตรงจากตุรกีมา HIDROMEK สองสามศูนย์ แอล ซี ครับ แกะกล่องมาวันนี้ครับ ลงเทรลเลอร์มาก็มาลงบ่อลูกรังเลยครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ บุ้งกี หนึ่งจุดสอง คิว ครับ ใบแท็ก แปดสิบ เซน roller เก้า ตัว carrier สอง ครับ เครื่องยนต์ อี ซู สี่ เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ปั๊มคาวาซากิ เค ห้า วี ครับ body โดยรวมสวยครับ ราวกันตก สีแดงตัดกับ ราวดึงขึ้นรถของฝั่งซ้ายนะครับ ตัดสีขาวครับสวยครับ จัดจำหน่ายโดยบริษัทพินสยามนะครับนำเข้าโดยบริษัทพินสยาม ไฟทั้งหมดในตัวรถนี่สิบเอ็ดดวงครับ มีกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังจะทำงานก็ต่อเมื่อ ถอยหลังนะครับ ถ้าทำงานปกติจะไม่ขึ้นนะครับ นอกจากจะกดปุ่มนะครับ ใบปัดน้ำฝนใหญ่ครับ มีกี่ใหญ่มากครับ นายกป้อมครับ ทีมงานคุณภาพครับ โชเฟอร์สุดหล่อครับณัฐกรอิ่มลังครับ เฟซใหม่เขานะครับ ชื่อเล่นชื่อหนุ่มนะครับ ลงจาก HIDROMEK สอง สองสองศูนย์ แอล ซี นะครับ คันเก่านะครับ มาขึ้น สองสองศูนย์ สองสามศูนย์ แอล ซี นะครับ คันนี้ไม่มีลายหัวแยกมาให้นะครับ ถ้าเป็น สองสองศูนย์ คันเก่าที่พี่หนุ่มขับ จะมีลายหัวแยกมาให้นะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ มีแต่แป๊บน้ำมันมาเดินมาสุดแค่ เอ่อ เป็นแป๊บ ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นแป๊บ อัตเลบีป่ะครับ ต้องดูใกล้ๆนะครับ ขึ้นไปดูเครื่องยนต์แล้วครับ ในคลิปก่อนนี้ก็ เปิดเครื่องยนต์ขึ้นไปดูแล้วครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ อีซู Twin Cam สิบหก วาล์ว ตักใส่เทรลเลอร์ครับ เทรลเลอร์หางยาวครับ เมื่อกี้ก็มาเอาไป สองคันครับสิบล้อ เสียงเครื่องยนต์นิ่มมากครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ใช้อย่างแพร่หลายครับ อยู่ทั้งอยู่ในตัวของ Sumitomo เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก นะครับ อยู่ในเคส เคสที่เป็น รถแมคโครนะครับ แล้วก็ ฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ สองร้อย รุ่นสามนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับแล้วก็ เจ ซี บี ตัวเก่านะครับ ซี เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ลูกสูบชักยาวนะครับ ลูกสูบใหญ่ครับใหญ่พอๆกับเครื่องฮีโน่ของ โกเบ เค สองร้อย รุ่นสิบนะครับ เจ โอ ห้า อี เค ที จี ครับ กีใหญ่ครับ เมื่อกี้ก็คลิปก่อนหน้านี้ก็ เจาะแข็งให้ดูนะครับ ลูกลังแข็งครับ ไปแล้วครับ มีเนลเพอร์เฟีย หัวเทเลอร์ครับ ลงงานได้หนึ่งชั่วโมงครับ เอารถสีขาวมาตักลูกลังครับแดงมาแล้วครับ คันที่สองของจังหวัดชัยนาทครับ มีโนแม็กนะครับแต่ที่อื่นไม่รู้ว่าออกมายังครับ สองสามศูนย์นะครับบอดี้ตัวใหม่นะครับเข้าไปค้น Google ยังไม่มีข้อมูลนะครับ อาศัยว่าขึ้นไปเปิดเครื่องยนต์ดูฝากระโปรงดูเครื่องยนต์เมื่อกี้นะครับ เครื่องยนต์สี่สูบเหมือนตัวสองสองศูนย์ แอล ซี ครับ แอล ซี ต่อท้ายนี่คืออ่า มันเอาไป ต่อแขนเป็นบูมยาวได้นะครับคำว่า แอล ซี นะครับ โรลเลอร์เลยทำมารองรับเก้าตัวครับ ถ่วงน้ำหนักไม่ให้กระดกนะครับ ถ้าเป็นธรรมดาแคทสามสองศูนย์เน็กเกียนี่โรลเลอร์แปดตัวนะครับ แต่นี่เก้าครับ โกเบเจ็ดนะครับ ปั๊มใหญ่กว่าเดิมครับปั๊ม ห้า วี เค ห้า วี ครับไม่ใช่ สาม วี นะครับ บูมอาร์ม สมดุลพอดีครับ ลงมาอีกแล้วครับ เมื่อกี้ตักให้เทเลอร์นะครับจะย้ายไปขูดลูกลังอีก ที่หนึ่งนะครับ เสียงพัดลมครับโอ้ พัดลมดูดฝุ่นดีจังเลยครับโอ้โห เนี่ยทำลายหินก้อนนี้ให้ดูนะครับ นึกว่าจะทำลายไม่ใช่ นี่ครับไปโน่นแล้วครับ คัตตันเบดนี่ทำได้มาทำได้มาสมดุลมากเลยครับ สวยครับ เหมือนตัวแดงนะครับเหมือนหุ่นยนต์เลยครับ ไฟกล้องมองหลัง กล้องมองหลังไม่มีนะครับ เป็นกาดเฉยๆครับ ไม่มีครับโอ้โหผมลืมดูครับโทษทีครับคลิปก่อนหน้าที่ผมบอกว่ามีกล้องนะครับตัวนี้ไม่มีกล้องนะครับ มีกาดให้เฉยๆครับ ไฟทั้งหมดเก้า สิบเอ็ดดวงครับรวมไซเรนด้วยนะครับ โทษทีครับเมื่อกี้ บอกไปว่ามีกล้องมองหลังแล้ว ซึ่งตัวสองสองไอ้สองสองศูนย์มีนะครับกล้องมองหลังครับ แอล ซี ต่อท้ายนี่คือ รองรับการใส่บูมยาวนะครับเอาไว้ เอาไว้ใส่บูมยาวครับถ่วงน้ำหนักดีครับ โชว์การเจาะแข็งก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นไปประจำตำแหน่งที่เดิมครับ ดูการทำงานโชว์เจาะแข็งของลูกลังนะครับ ดูครับ เหล็กจากตุรกีครับ บูมอาร์มจากตุรกีโครงสร้างจากตุรกี ต่างที่เครื่องกับปั๊มแค่นั้นเองครับ เครื่องกับปั๊มจะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ เหล็กบูมอาร์มนี่ของตุรกีนะครับดูครับ เจาะแข็งให้ดูครับ โอ้ แข็งไม่แข็งดู ดูสีของควันที่มันขึ้นมานะครับเขียวเลยครับ สุดติ่งจริงครับ สุดขีดครับ หวังว่ายอดช่องผมจะกระเตื้องนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ตุรกีสองสามศูนย์ครับแกะกล่องครับ รอมาแล้วครับ เสียงปั๊มนะครับไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ยังเงียบมากครับดูเสียงปั๊มครับ ปั๊มคาวาซากิ เค ห้า วี ครับ เหล็กแข็งพิเศษครับประเทศที่ผลิตเองเหล็กเองนะครับตุรกีครับ บุ้งกีอาร์ม กระบอกอาร์มครับ ดำหมดแล้วครับดำดูครับดำตัดแดงนะครับ บอดี้ขาวครับ ฝาประตูสีดำหัวเก๋ง หัวเก๋งสีขาวนะครับ เหลือนั้นแผนดำ เป็นที่แปลกตา ยี่ห้อใหม่ครับกำลังเป็นที่นิยมครับ ทีมงานนายกป้อมนี่เป็นคันที่สองของ ของทีมงานนายกป้อมนะครับคันที่สองครับคันนี้ คันแรกเป็น HIDROMEK สองสองศูนย์ LC ครับ นี่สองสามศูนย์ ผมนั่งถ่ายคลิปนี่เสียวฟันเลยครับ เสียงบุ้งกีเสียงฟันบุ้งกีขูดกับลูกลังครับโอ้โห ลูกลังแข็งๆครับดู ต้องต้องขูดดินไว้นะครับ ไม่งั้นตักไม่ทันสิบล้อครับสต็อกไว้ก่อนแล้วก็ มาขูดใหม่ครับ ถ้าขุดไปเลยมันจะเป็นก้อนนะครับลูกรัง ต้องเอาบุ้งกีขยี้ให้มันแตกละเอียดครับเวลาไปเทแล้วมันเป็นก้อนนะครับ ต้องคลุกเคล้า ตีให้มันแตก เพราะลูกรังแข็งครับ จำเป็นต้องขูดหน้าดินไปก่อนแล้วก็เอาไปสต็อกไว้ตรงนู้นครับ ไม่ใช่ว่าขุดไม่เข้านะครับขุดเข้าครับแต่มันช้านะครับ ดินมันแข็งมากครับ ลูกรังแข็งครับลูกรังสวยๆนะครับถมบ้านนี่จังเลยครับ การกันตกนี่รอบคันเลยครับข้างหลังนะครับ หลังห้องเก๋ง หลังฝั่งโน้นนะครับแล้วก็ทำสีแดงมาตัดกับ สีขาวนะครับ ราวกันกันตกดึงขึ้นกับฝั่งทาง ถังน้ำมันไฮดรอลิกกับถังน้ำมันโซล่านะครับ แก้เลี่ยนครับ ดำมากก็ไม่ดีครับ ทำแดงตัดมาจะได้สมดุลกันนะครับ โดยรวมสวยครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ตระกูลประหยัดนะครับเครื่องยนต์อีซูซุนะครับใช้กันอย่างแพร่หลายครับ ทั้ง Sumitomo เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ ห้า Sumitomo เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก นะครับ แล้วก็ เคส ที่เป็นแมคโครนะครับ แล้วก็ Hitachi แซด เอ็กซ์ สองร้อย รุ่นสามนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ ซี เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็มี ยี่ห้อไหนนะครับไล่ไม่ถูกครับใช้อย่างแพร่หลายก็เครื่องยนต์ตัวนี้ครับ ปั๊มใหญ่ขึ้นครับ เค ห้า วี ครับ แต่ กำลังปั๊ม ซันนี่ตอนนี้กำลังมาแรงครับ ซันนี่จะเป็นปั๊ม เค เจ็ด วี ครับ ฮีโนแม็กน่าจะเป็น ห้า วี นะครับ หรือใครรู้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ผมก็เข้าไปดู Google ยังไม่มีข้อมูลครับสำหรับ ฮีโนแม็ก สองสามศูนย์ ตัวนี้นะครับ จะเจาะแข็งอย่างนี้ครับ เจาะแข็งเพื่อสต็อก ไว้ ตักใส่สิบล้อนะครับ เห็นการทำงานกันหลายๆมุมนะครับ มุมซ้ายมุมขวา ดูการเจาะแข็งครับ สังเกตควันสีเขียวขึ้นนะครับ บอดี้โดยรวมสวยนะครับแต่โทษทีครับคลิปก่อนหน้าที่ผมบอกว่ามีกล้องมองหลังนะครับไม่มีครับ ปกติกล้องมองหลังจะอยู่ตรงกลางระหว่างไฟท้ายนะครับ แต่ไม่มีครับตัวนี้ เป็นกาดครอบเฉยๆครับ โดยรวมเก็บงานละเอียดดีครับสวยครับบอดี้ กาดจะมีมาให้สามตัวเลยครับโรลเลอร์เก้าเลยครับ เหวี่ยงไปไว้นู่นนะครับ ก็รอสิบล้อครับ ถ้าจะตักเลยมันก็จะช้าหน่อยครับต้อง ต้องขุดก่อนครับขุดให้มันกองไว้เยอะครับเวลาสิบล้อมาตักได้สบายครับ เหมือนหุ่นยนต์เลยครับคัตเตอร์เวทหลังครับโอ้โห ตัดกับแดงครับเข้ากันเข้ากันครับ เหมือนหุ่นยนต์จากนอกโลกมาเลยครับ